เดี๋ยววันนี้มารีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้า Tesla Model 3 ปี 2024 ตัว Long Range นะครับ เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับ ใช้งานจริงล้วนๆเลยครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบจัดเต็มเลยครับว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างครับ บอกได้เลยว่าข้อดีก็มีเยอะครับ ข้อเสียก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
เดี๋ยวระหว่างขับไปเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะครับว่าจากการใช้งานจริงเนี่ยระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ มาดูกันว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาข้อเสียก่อนดีกว่าเลย อย่างแรกนะครับ pain point สุดๆนะครับ มาดู นี่ฮะ ที่ปัดน้ำฝนครับ คือถ้าเราปรับเป็น auto อ่ะเนี่ยถ้าเราปรับเป็น auto ใช่ไหม คือมันค่อนข้างมั่วนะฮะ คือบางทีอ่ะมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ คือที่ปัดน้ำฝนของระบบปัดน้ำฝนแบบ auto ของ Tesla ยังทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะ คือผมแทบไม่ใช้เลยอ่ะ เพราะว่ามันทำยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ คือบางทีฝนน้อยๆเนี่ยมันก็ปัด แบบน้อยมากๆนะ เป็นละอองละอองเงี้ยมันปัดแบบ ปัดเยอะปัดหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยปัดที แต่กลับกันถ้าฝนหนัก ก็ปัดเร็วบ้าง ช้าบ้างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่บ่นนะครับสำหรับคนใช้เทสลาน่าจะทั่วโลกเลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมีฝนอยู่ มันก็ไม่ปัดนะฮะนี่ปรับ auto อยู่นะกดให้ดูก็ได้ เนี่ยเป็น auto แต่นี้กดเองแล้วมันก็จะปัดนะครับ แต่เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ก็คือ มันมีฝนอยู่แต่ก็คุณพี่ก็ไม่ปัดนะครับ เนี่ยปัดอีกแล้วเห็นไหมแทบไม่มีอะไรพอแทบไม่มีปัดงงๆนะครับในจุดนี้ ข้อเสียอันที่2นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกันทั้ง 3 ทั้ง Y นะครับ ก็คือ นี่เลยครับ หลังคา sunroof ที่ถ้าโดนแดดจังๆ นี่คือโคตรร้อนนะฮะ คือร้อนแบบตั้งแต่วันแรกที่รับรถออกมาจากศูนย์ก็คือมันไม่มีฟิล์มติดใช่ไหม แล้ววันนั้นอากาศร้อนขับรถมากลางแบบมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยโอ้โห ไอร้อนนี่ลงมาจากหัวเลยนะฮะ ก็คือขับออกมารู้เลยว่ายังไงก็ต้องติดฟิล์มนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ว่าพอติดฟิล์มแล้วโอเคนะครับ อยู่ได้ในเดือนที่ไม่ใช่เดือนที่ร้อนจัดๆอย่างพวกเมษามีนานะครับ แต่ว่าผมมาออกรถเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เลยยังไม่ถึงช่วงที่มันเป็นช่วงที่อากาศพีคจัดๆนะครับ ถ้าเราไปใช้ชีวิตในช่วงนั้นนะขับรถในช่วงนั้นนะจะทนไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าทนไม่ไหวจริงๆก็ น่าจะต้องจัด ม่านแบบม่านพับได้มานะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ฟิล์มที่ติดเป็น3M Crystalline นะครับ เบอร์แบบมืดสุดเลยอะข้างบน แล้วก็รอบคันด้วย แต่ว่าข้างหน้าเป็นเบอร์ที่รองลงมาแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้ไม่มี Sponsor นะครับ ไม่ได้ขายของนะครับ อันนี้ติดเองรีวิวเองนะครับข้อเสียข้อถัดมานะครับ เป็น ไม่มี kick sensor นะครับ ที่เปิดไว้เปิดท้ายรถนะครับ อันเนี้ยจริงๆอ่ะเขาแก้มาแล้วนะ เป็นตอนแรกอ่ะไม่มีนะ เป็นแบบ เรา มีกุญแจอยู่ในที่อยู่ที่ตัวใช่ไหมถ้าเป็นมือถืออย่างเงี้ย ถ้าเป็น phone key ที่มือถือใช่ไหมครับ ถ้าเราไปยืนอยู่ที่ท้ายรถ มันก็จะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วมันก็จะเปิดใช่ไหมอ่ะอันนั้นนะโอเค แก้ได้หนึ่งแล้ว แต่ในอีกกรณีหนึ่งอ่ะที่เราแบบ เราจะยกของออกจากท้ายรถใช่ไหมครับ แล้วของเราเต็มมืออ่ะแล้วเราต้องปิดรถอ่ะ ก็คือเราต้อง ยกของออกไปวางก่อน แล้วค่อยกลับมากดปิด ท้ายรถอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเขาทำไอตัว kick sensor มาก็น่าจะสะดวกกว่านี้เยอะนะครับ เพราะว่า จากการใช้งานจริงอ่ะมันค่อนข้างจำเป็นนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์อัปเดตมาจะแก้ได้หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะยากนะไม่น่าจะได้ ข้อต่อไปครับ ไม่มีกล้องหน้ารถครับ คือ Tesla Vision อ่ะค่อนข้างดีเลยนะครับ การกะระยะอะไรพวกนี้ แต่ว่า เวลาเราเอาหน้าเข้าซองหรือว่า ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ใกล้กำแพงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีกล้องหน้าเราจะค่อนข้างกะระยะได้ ชัวร์กว่า แล้วก็เราจะรู้ได้ว่าข้างหน้ามันมีแบบ สิ่งกีดขวางอะไรบ้าง บางทีมันมีอะไรยื่นออกมา เป็นกิ่งไม้เป็น แท่งนู่นแท่งนี่อะไรอย่างเงี้ยยื่นออกมาจากฝั่งด้านหน้า แล้วเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยครับ ผลที่ตามมาก็คือเราจะค่อนข้าง จอดเอาหน้าเข้าอ่ะ ห่างมากกว่าปกติ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องแอร์นะครับ เรื่องแอร์ เรื่องอุณหภูมิแอร์ คือถ้าเป็นรถอื่นอื่นๆใช่ไหมที่ผมเคยขับมา อุณหภูมิอ่ะ มันไม่ต้องตั้ง ถึง 21 20 อะไรพวกนี้นะ คือถ้าเทสลาปรับไปที่แบบเกิน 22 ตั้งแต่ 22 เป็นต้นไปอ่ะ มันจะเป็นแบบ มันจะเริ่มร้อนทันทีเลยอ่ะ คือมันจะไม่เย็นฉ่ำไปเลยนะครับ อย่างรถคันอื่นอาจจะแบบ23 24 อย่างเงี้ย ก็ยังเย็นอยู่ แต่ของ Tesla 22 ขึ้นไปอ่ะ ไม่เย็น แล้วก็ โอ้โห พูดไปพูดมาหลายข้อเนี่ย อีกข้อหนึ่งคือเรื่อง map ของ Tesla เองนะครับ คือบางที่อ่ะเราสามารถแชร์จาก Google Map มาที่แอปของ Tesla ได้ใช่ไหม แต่บางที่อ่ะถ้าเราแชร์มามันไม่ขึ้นนะ มันจะขึ้นว่าแบบ เหมือนหาเส้นทางไม่เจออะไรแบบนี้ไปเลยอ่ะ ซึ่งจริงๆมันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ คือถ้าเราจะปัก สมมุติว่าเรา search ไปที่ที่หนึ่งแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย เราสามารถกด ปักหมุดแบบเลื่อนหมุดเองครับ ใกล้ๆกับ location ตรงนั้น แล้วเราก็ค่อยส่งมาที่แอป มาที่ตัวแอปของ Tesla นะครับ อันนั้นก็จะขึ้นนะครับ เท่าที่ทำได้ก็คือขึ้นทุกอันนะครับ แต่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ ต้องค้นพบด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเรา search โดยตรงอ่ะ บางสถานที่อ่ะมันไม่ขึ้นจริงๆนะฮะ แต่อันเนี้ยน่าจะ อัปเดตและแก้ไขได้ง่ายกว่า ง่ายกว่าฝาท้ายนะครับ ที่ไม่มี kick sensor นะฮะ ตอนขาปิดเนี่ยแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ เรื่องตัวของกุญแจรถนะครับ คือโดยปกติอ่ะเราจะใช้กันเป็น คนใช้ Tesla จะใช้เป็น phone key ใช่ไหม ก็คือจะใช้มือถือเป็นกุญแจรถแทนใช่ไหมครับ แล้วก็เขาจะมีคีย์การ์ดให้ 2 อันถูกไหม แต่ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ คือ เหมือนผมทำอะไรอยู่ในรถสักอย่างนั่นแหละ หาเอกสารนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้ว ตัวเองอ่ะเอาโทรศัพท์วางไว้ในรถ แล้วไม่ได้หยิบติดออกไป แต่ว่ายังต้องเข้าออกรถอยู่ เพื่อไปหยิบของข้างนอกมาไว้ในรถ พอเดินออกไปปุ๊บ โทรศัพท์อยู่ในรถ คีย์การ์ดอันนึงก็อยู่ในรถ เดินกลับมา อ้าว รถล็อกเฉย คือปลดล็อกไม่ได้เลยทั้งๆที่โทรศัพท์ก็แบตไม่ได้หมดนะฮะ แบตเหลือเยอะด้วย แต่รถล็อก ถ้าปกติอะรถทั่วไปที่เป็นกุญแจ keyless ใช่ไหมครับ ถ้าเราเอากุญแจไว้ในรถอะยังไงรถมันก็ไม่ล็อกใช่ไหม แต่อันเนี้ยเอา phone key ไว้ในรถ แต่รถดันล็อก แต่อันนั้นอะโชคดีที่คีย์การ์ดอีกใบหนึ่งอะคีย์การ์ดสำรองอีกใบหนึ่งอะเก็บไว้ข้างนอกไง ก็เลยต้องเอาคีย์การ์ดสำรองอันนั้นมาแปะที่ ไอเสาข้างรถเนี่ย เพื่อที่จะปลดล็อกเข้ามา คือถ้าเอาคีย์การ์ดไว้ข้างในด้วยนี่ไม่รู้จะยังไงเลยนะครับ แต่ว่าตามคู่มือเขาก็มีบอกนะครับว่า เราควรจะต้องพกคีย์การ์ดติดตัวตลอดเวลานะครับ ในกรณีที่แบตมือถือหมด หรือว่าเราทำมือถือหาย เขาเขียนไว้เลยว่าเหมือนกับพก ไอคีย์การ์ดอะ เป็นเหมือนบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่เลยนะครับ เหมือนต้องพกติดตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ย กันเหนียวนะฮะ ก็อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ อย่าทิ้งโทรศัพท์ที่เป็น phone key ไว้ในรถนะครับ เดี๋ยวจะเดือดร้อนเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อเสียเท่าที่นึกได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ก็เป็นข้อเสียที่ค่อนข้าง มันเป็นข้อเสียในชีวิตประจำวันน่ะ จริงๆมันก็เรื่องใหญ่อยู่นะ หลายอันเลยนะ ซึ่งถ้าทำมาได้ดีกว่านี้ ใน ซอฟต์แวร์อัปเดตต่อๆไปหรือว่าในตัวถัดไปนะครับ ก็จะดีกว่านี้เยอะเลยครับ อ่ะฟังข้อเสียมาแล้วเรามาดูข้อดีกันบ้างฮะอย่างแรกเลยนะครับ ข้อดีที่ผมชอบนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ผมโคตรชอบ นั่นก็คือ ไฟเลี้ยวฮะ ไอไฟเลี้ยวนี่แหละ ล่างซ้ายบนขวา ตอนแรกที่ไป test drive ก็ ยังไม่ชอบนะ เพราะว่าขับครั้งแรกๆอ่ะเราต้อง ก้มไปมอง ว่าเราจะต้อง กดฝั่งไหนเพื่อเลี้ยวไปซ้ายหรือขวาอย่างเงี้ย แต่ว่าพอใช้งานมาได้ ไม่เกิน2วันอ่ะ โอ้โห ชินแล้ว เท่านั้นก็คือ มันใช้สะดวกมากนะครับ เพราะว่า position มือเราอ่ะ เนี่ย position มือเรามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราซ้ายขวาอย่างเงี้ย เราสามารถกดได้เลย มันจะคล่องตัวกว่าไอ้นี่มากเลยนะครับ กว่าคันโยก ที่เป็นคันโยกไฟเลี้ยวอะครับ ซึ่งบางคนอาจจะงงนะครับว่า เอ้ย มันจะต้องซ้ายหรือต้องขวาวะ อันนี้ผมมีทริคมาบอกนะครับ ซ้ายขวาจำง่ายๆ ถ้าอันเนี้ย ฝั่งซ้ายใช่ไหมมันเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นคันเกียร์ฝั่งทางซ้ายมือครับ ตบลงก็คือ เลี้ยวซ้ายก็คือลงข้างล่าง ตบขึ้นก็คือเลี้ยวขวาก็คือข้างบน กลับกันครับถ้าไอ้นี่มันไปอยู่อีกฝั่งเวลาที่มีปัญหากันนะครับ ที่ เวลาเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ เราหมุนพวงมาลัยแล้วไอ้ปุ่มไฟเลี้ยวอ่ะมันกลับมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเหมือนกันครับ แต่พลิกด้านเอา ก็กลายเป็นว่าถ้าไฟเลี้ยวมันมาอยู่ฝั่งนี้ คันโยกไฟเลี้ยวก็คือฝั่งขวาใช่ไหมครับ ตบลงล่างก็คือเลี้ยวขวา ตบขึ้นบนก็คือเลี้ยวซ้าย แต่ว่าไอ้อันเนี้ยมันจะสลับกันเฉยๆครับ แต่ว่าให้จำแค่นี้ทริคเล็กๆแค่นี้ให้จำแค่นี้ว่ามันอยู่ฝั่งไหนก็คิดซะว่ามันเป็น คันโยกไฟเลี้ยวฝั่งนั้นนะครับ ตบล่างก็เลี้ยวขวา ตบบนเลี้ยวซ้ายสำหรับฝั่งนี้นะครับแค่นั้นแหละ แล้วก็ พอผมลองใช้อ่ะ คือแบบ กลายเป็นคนที่ <laughs> เปิดไฟเลี้ยวบ่อยมากนะครับ แค่เข้าโค้งยังเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยผมชอบ อีกอันนึงที่ชอบก็คือไอ้โหมด one pedal เนี่ยครับ รถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นกันหมดใช่ไหมครับ ที่เป็นone pedal ก็คือ เราแทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเราเหยียบคันเร่งมันก็ไปปกติ แต่ถ้าเราถอนคันเร่งแม้แต่นิดเดียวนะครับ รถมันก็จะหน่วงลงไป ซึ่งตอนแรกอ่ะ ถ้าคนขับใหม่ๆอ่ะ จะรู้สึกว่า เฮ้ย พอถอนคันเร่งแล้วมันเฮ้ย หน้ามันจะโน้มไปข้างหน้า แล้วคนนั่งอาจจะแบบ มึนหัวได้นะครับ แต่พอเราชินอ่ะ คือสบายมากๆนะครับ คือไม่ต้องโยกเท้าไปเหยียบเบรก เหยียบเบรกเสร็จ กลับมาเหยียบคันเร่งอีกทีนึง ไม่ต้องเลยฮะสบายเลยทีนี้ แต่ มันก็มีบางจังหวะเหมือนกันนะครับ ที่ เอ้ยถ้าเราขับรถธรรมดาที่มันเป็นแบบ ที่ล้อมันฟรีไปถ้าเรายกคันเร่งออกอ่ะเราจะได้พักขาบ้างใช่ไหมบางเวลาหรือว่าแบบเราอยากจะยกขามานวดบ้าง แต่ถ้าเรายกขาปุ๊บอ่ะ อันเนี้ยคือ รถมันก็จะชะลอไปเลยแล้วคันหลัง ก็จะเห็นไฟเบรกเราด้วย อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่าง เป็นข้อเสียในข้อดีนะเป็นข้อเสียในข้อดี ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับก็คือ ที่เก็บของด้านหน้านะครับ ซึ่งมันค่อนข้างมีพื้นที่ให้เก็บของประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่ง กลิ่นมันไม่เข้ารถด้วยนะ ถ้าเราเก็บพวกอาหารหรืออะไรที่มันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้าคือตอบโจทย์โคตรๆนะฮะ บางคนเอาทุเรียนขึ้นมาข้างหน้าก็ไม่มีกลิ่นเข้ารถนะครับ แต่ถ้าเอาเข้าข้างหลังอะเรียบร้อย กลิ่นหึงแน่นอนฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีของการใช้ Tesla ก็คือมี Tesla Supercharger นะครับ ซึ่งสะดวก มากๆนะครับ คือไปปุ๊บเราก็ เดินไปเสียบได้เลย มันก็จะตัดอัตโนมัติในแอปนะครับ ผ่านบัตรเครดิตนะครับ ชาร์จไวด้วย แต่ว่าตอนนี้ คือเขาน่าจะกำลังขยาย ไปในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ แต่ว่าจริงๆที่จันทร์ ทางระหว่างกรุงเทพไปจันทบุรีหรือไปทางตราดอย่างเงี้ย จริงๆ น่าจะมีสักหนึ่งที่นะฮะ ซึ่งไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ คือตรงนั้นก็เป็นถ้าไป ที่ตราดก็จะเป็นเกาะช้างเกาะกูดใช่ไหมฮะ อันนั้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะ ถ้าเขาไปตั้งสักจุดหนึ่งเนี่ย แค่จุดเดียวก็พอนะ เพราะว่าวิ่งไปกลับอะ วิ่งไปยังไงก็พออยู่แล้วนะครับ กลับเติมรอบนึงเหลือๆเลยครับ ถ้า Tesla Thailand ฟังอยู่นะครับ ขอสักหนึ่งจุดนะครับ เส้นสุขุมวิทที่ไป จันทบุรีไปตราดนะครับ ขอสักหนึ่งนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์นะครับ ดีไหมนะครับ ลื่นไหลนะครับ ลื่นไหลมากๆครับ การใช้งานไม่ยากนะครับ เข้าไปหาง่ายว่าอะไรอยู่ตรงไหนเงี้ย ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ เราก็จะรู้หมดแล้วว่าไอ้นี่อยู่ตรงนี้ไอ้นี่อยู่ตรงนี้ เปิดไอ้นี่ตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับ ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเครื่องเสียงนะฮะ อันนี้เครื่องเสียงคือโอ้เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะครับ ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะทำมาดี ขนาดนี้นะครับ ไอตัว Long Range ถ้าจะไม่ผิดน่าจะลำโพง 17 ตัวมั้งหรืออะไรประมาณนี้ เสียงค่อนข้างกระหึ่มดีนะครับ ผมลองเปิดให้ฟังนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองใช้คำสั่งเสียงให้มันเล่นเพลงดูนะครับเดี๋ยวลองดู Play Treasure Bruno Mars ขึ้นว่ากำลังเล่นแล้วอ่ะ มาไหม พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เสียงสำหรับผมคือโอเคเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ส่วนเรื่องการขับขี่ นุ่มสบายนะครับคันนี้ แต่ว่าถ้าขับความเร็วสูงๆ ช่วงล่างยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังเอาไม่ค่อยอยู่นะ ช่วงล่าง แต่ว่าถ้าขับแบบอย่างผมมาขับไม่เร็วใช่ไหมครับ การขับขี่โดยทั่วไป 80 100 120 เอาอยู่สบายมากๆครับ แล้วก็คนข้างหลังอ่ะนั่งไม่ปวดหัวไม่แข็งนะครับ ไม่กระแทก แล้วก็ อย่างที่สำคัญมากๆก็คือ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ ความสะดวกสบายที่เทสลามันให้กับเรานะครับ คือ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะแค่ พกโทรศัพท์ที่เป็น phone key อะติดตัวไว้เอามาเปิดรถมันก็ปลดล็อกให้ ออกจากรถ ก็ ล็อกรถ เหมือนกุญแจ keyless อะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปพะวงเรื่องกุญแจเพราะว่ายังไงเราก็ต้องพกโทรศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ง่ายมากครับ เข้ามาในรถคาดเข็มขัด เหยียบเบรก แล้วมันก็จะสแกนให้ว่า ถ้าข้างหน้ามีสิ่งกีดขวาง เราเหยียบเบรกปุ๊บมันก็ถอยหลังให้ ถ้าข้างหน้าไม่มีสิ่งกีดขวาง เราเหยียบเบรกมันก็จะเข้าเกียร์เดินหน้าให้เลย เหยียบเบรกเสร็จปุ๊บเราสามารถเหยียบคันเร่งเดินหน้าถอยหลังตามที่มันวิเคราะห์ได้เลยนะฮะซึ่งอันเนี้ย โอ้โห สบายสบายนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Autopilot นะครับ ของ Tesla ซึ่งทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ซึ่ง Autopilot อันนี้นะครับ มันได้ ติดมากับ Tesla ทุกรุ่นนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เอาเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ที่ไม่ได้อัปเกรดเป็น EAP หรือว่าเป็น FSD นะครับ ไอ้2ตัวนั้นนะต้องไปบวกเงินเพิ่มอีกแสนสองแสนนะครับ แต่แค่ตัวเนี้ย มันก็ช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าเราขับทางไกลไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเราวิ่งถนนมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ย โอ้โห ทางโล่งๆ เส้นชัดๆ มันก็จะทำงานได้ดีมากนะครับ แต่ถ้าเป็นในชุมชนอย่างเงี้ยไม่ควรใช้นะครับ ที่ที่มีมอไซค์เยอะๆอย่างเงี้ยไม่ควรเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะมอไซค์เขาจะ แทรกเลนมาบ้าง แทรกมาข้างหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มันก็จะหยุดแบบเบรกเอียดอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ ไม่ควรนะครับ ไม่ควรใช้ในที่ที่มีมอไซค์เยอะๆ หรือว่าที่ที่มันเสี่ยงที่แบบ เส้นมันไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ย เส้นถนนมันบางๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรใช้นะครับ เดี๋ยวมันจะ หลุด จับเส้นไม่เจอเดี๋ยวจะนะครับ ซึ่งเราก็ควร จะจับ พวงมาลัยไว้ตลอดเวลานะครับอย่างเงี้ยอยู่บนมอเตอร์เวย์เดี๋ยว เปิดให้ดูนะครับว่าจะ smooth ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองดูกด ปึ้งปึ้ง มันก็จะขึ้นเป็นเส้นสีน้ำเงินน้ำเงินนี้นะครับ แล้วก็ความเร็วเราก็ควบคุมได้นะครับ เปิดตรงนี้ มันก็จะขึ้นไป เลื่อนทีละเยอะๆอย่างนี้ มันก็จะขึ้นทีละ 5 กิโลเมตรนะครับปุ๊บ 80 แล้ว ถ้าค่อยๆเลื่อนมันก็จะขึ้นไปทีละ 111 แบบนี้นะครับ ก็วันนี้เราวิ่งแบบประหยัดประหยัดนะครับ เอาสัก 85 ก็พอ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็ช่วยเราได้ เบรกอืดโค้ง แต่ก็โค้งได้ smooth นะครับ ตัว autopilot คือดี ดีเลยครับ smooth มาก ๆ สบายอย่างนี้ขับไปต่างจังหวัดสบาย ทางโล่งๆเนี่ยโอ้โห พักขาสบายๆไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีเท่าที่นึกออกนะ แต่โดยรวมแล้วอ่ะคือมันเป็นรถที่ใช้ ง่ายมากๆนะครับ ใช้ไปสัก 2-3 วันน่ะ ถ้าเราแบบไม่ชินในระบบแบบไฟเลี้ยวระบบการกดเข้าซอฟต์แวร์เข้าหน้าจอต่างๆนะถ้าเรายังไม่ชินอ่ะ ไม่กี่วันนะครับ แป๊บเดียวเราก็ชินละ และทีเนี้ยเราก็จะใช้งานมันได้ สะดวกสบายสุดๆนี่เป็นเอาเป็นคำนิยามผมแล้วกันว่าเทสลามันไม่ได้หรูนะครับ แต่ว่ามันเป็น รถที่ใช้ได้สะดวกสบายมากๆครับ เท่าที่เคยขับมานะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อดีข้อเสีย เท่าที่นึกออกนะครับ นอกจากนี้ก็ยังไม่เจออะไรนะครับที่มัน ซีเรียสจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไปหน่อยนะครับ ถ้าชอบมากก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ